สวัสดีครับผมเชฟพาร์ทครับ
สวัสดีครับผมเชฟตูนครับ
เช่นเคยครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมและตูนครับจะพาคุณผู้ชมมาตามหาวัตถุดิบวันนี้ครับเป็นผลไม้ครับที่เรียกว่าองุ่นครับ ที่ไร่ พี บี วัลเล่ครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับแล้วตอนนี้ผมก็ได้นัดพี่สาวท่านหนึ่งไว้นะครับมาเป็นไกด์สำหรับพวกเรา
อ่า
เพื่อไปเดินทางดูมาพอดีเลยครับ
นั่นไงพี่มาพอดีเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กระชุค่ะ
อ๋อพี่กระชุครับ
ตำแหน่งเอ่อ guest relation นะคะ แล้วก็
Guest Relation
public relation
วันนี้ผมอยากจะไป ทัวร์ไร่องุ่นนะครับเราจะไปกันยังไงดีอะครับ
ค่ะ เอาอย่างนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
อ่าฮะ
ชิวๆกันไป เดี๋ยวเราไปรถ พารถมีรถลากไปเที่ยว
อืม แหมคุณผู้ชมครับ องุ่นเนี่ยครับเต็มไปหมดเลยครับด้านหลังผมแล้วก็อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยเยอะแยะมากเลยครับพี่ชูครับองุ่นเยอะๆอย่างเงี้ยครับมันมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ถ้าเกิดว่าเราต้องแบ่งก่อน อันนี้เนี่ยที่เรามาดูกันเป็นองุ่นทานสด ชื่อว่ามารูนนะคะ
ครับ มารูน
อ่า แล้วก็จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ใช้ทานสดเหมือนกันชื่อว่า
ครับ
Black Queen
แบล็คควีน
มารูนเนี่ยจะเป็นองุ่น seedless นะคะ ตอนนี้เนี่ยกว่าจะเก็บได้ก็สักประมาณเดือนกว่าๆปกติเนี่ยองุ่นจะใช้เวลาในการเติบโตตั้งแต่ดอกบานประมาณสี่เดือนกว่าจะเก็บเกี่ยวได้
โอ้โห
นะตอนท้ายสุดสุดท้ายเนี่ยเจ้าองุ่นพวกนี้สีอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นสีดำเข้มเลยนะคะ
ครับ ครับ
เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า black opal ก็ได้
Black Opal
อ่า opal มันจะเป็นอัญมณีชนิดหนึ่งใช่ไหมคะอ่ามันจะกลมๆแบบนี้ก็คล้ายๆกันอือฮึ
ครับ อ๋อ
ครับ
แล้วก็จะมีอีกทำ black เป็นพวก Black Queen Black Queen ก็จะมีผลใหญ่เนื้อเยอะจะทำแยม
อืม
อืม
อืมแล้วก็จะเป็นองุ่นทำไวน์ก็แยกไปอีกค่ะจะไม่เหมือนกัน
ครับแล้วส่วนที่เอาไปทำลูกเกดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็จะเป็นองุ่น seedless แบบนี้ละค่ะ
Seedless นะฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ยองุ่น seedless จะเป็นของไร่เราจะเป็นองุ่นขาว
ครับผม
แล้วก็องุ่นสีดำก็มีแต่ว่าจะเป็นคนละสายพันธุ์กับพวกนี้
วิธีการปลูกดูแลรักษาเนี่ย
อือฮึ
ต้องทำยังไงบ้างครับ
Hey, Mister Jim, I can see the shape you're in.
คือมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะสำหรับองุ่นเนี่ยเราจะต้องใช้ต้นยืนหรือว่า
อืม ครับ
ครับ
stock เนี่ยเป็นองุ่นป่า
ครับผม
ที่เรานำเข้ามาจากอเมริกาคือ
อ่าฮะ
ครับ
องุ่นป่าเนี่ยมันมีข้อดีก็คือมันหาอาหารเก่ง
ครับ
ทนโรคทนแมลงแล้วก็ขาดน้ำได้ไม่ค่อยตายยากอ่าแล้วเราก็จะเอาปติตาองุ่นพันธุ์เข้าไปนะคะเพื่อให้องุ่นป่าเนี่ยหาอาหารให้องุ่นพันธุ์
อืม ครับ อืม
อ่ามันก็จะคือจะ perfect
ใน พี บี Valley เนี่ยครับ
ค่ะ
ปลูกองุ่นกี่สายพันธุ์ครับ
เยอะมากนะ ประมาณ สามร้อย กว่าสายพันธุ์
องุ่นเนี่ยมันต้องดูแลรักษาไงบ้างอะครับ
อ่า คืออย่างนี้นะ ต้องเริ่มมาก่อนเลยจากการหาพื้นที่ของเราที่แรกเรานึกว่าเชียงรายจะเจ๋ง
ครับผม
คือนึกว่าเชียงใหม่จะดี
อืม
เพราะว่ามันสูงหนาวอ่า
เพราะอากาศเย็นใช่ไหม
อ่าฮะ
ประมาณนั้น แต่เราลองไปปลูกแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จ คือองุ่นที่ได้มามันไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่ คือไม่ค่อยมีคุณภาพดี แล้วมันมีโรคก่อกวนเยอะมากเนื่องจาก
ครับ
ครับ
ความชื้นที่นั่นมันสูง
อืม
คือหมอกจะลงเยอะ องุ่นที่นั่นจะมันจะเป็นรา
อืม
แล้วผลผลิตเราจะเสีย เราก็เลยมาคิดกันอีกทีใช่
ก็เลยมาได้ที่นี่ใช่ไหมครับ
ว่าจะเป็นที่ไหนหาไปหามาก็มาพบว่าที่นี่เนี่ย อาจจะพูดได้ว่าค่อน ค่อนข้างติดอันดับของประเทศเลย
ครับ
ในการปลูกองุ่นเพื่อทำไวน์
กิจกรรมทาง พี บี Valley นะครับ
อืม
มีอะไรให้บ้าง
เราก็จะมาชมไร่กันแบบนี้แหละนะคะ
ครับ
ในช่วงที่มีสุกที่พี่เรียนไปเมื่อกี้นี้ว่าเราก็จะตัดแล้วก็ให้ชิมได้จากต้น
ใช่ อืม
กรอบๆหวานๆอ่าแล้วถ้าเกิดหลังจากนั้นเนี่ยเพลิดเพลินในไร่แล้วเราก็จะไปชมโรงไวน์จะเป็นโรงงานที่
อืม
โอ้น่าสนใจ
ผลิต อ่าโรงงานผลิตไวน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
น่าสนใจนะ ผมและตูนนะครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโรงงานผลิตไวน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศครับแต่ก่อนอื่นตอนนี้ผมและตูนและพี่ชุต้องขอเดินชมสวนองุ่นกันก่อนนะครับครับพี่เอหรือเปล่าครับ
ครับพี่เอมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือพี่เอนะครับผมผู้ช่วยผู้จัดการบริษัทเขาใหญ่ไวนารี่นะครับพี่เอนั้นเป็น winemaker คนไทยคนที่สองนะครับพี่เอครับ winemaker มีหน้าที่อะไรบ้างครับ
ก็โดยรวมนะครับก็คือ winemaker จะเป็นคนที่ดูแลการผลิตไวน์จากองุ่น
ครับผม
I left my bag in Pasadena, where all them girls was doing Tina.
พอองุ่นเก็บเกี่ยวมาเนี่ยมาถึงโรงไวน์เราต้องทำการแยกผลกับก้านออกจากกันก่อน ถ้าเป็นองุ่นขาวที่เอาไปทำไวน์ขาวเราก็จะเข้าเครื่องคั้นน้ำเลย หลังจากนั้นก็เติมยีสต์นี่คือไวน์ขาวส่วนไวน์แดงนั้นก็คือจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะ เราจะแช่ทั้งเปลือกทั้งน้ำเข้าด้วยกัน
อืมครับ
เพื่อที่จะทำให้น้ำองุ่นนั้นมีสีแดง
สีแดงใช่ไหม
นะฮะเพราะปกติองุ่นไวน์แดงอะครับ
ครับผม
องุ่นแดงก็คือถ้าเราบีบออกมาน้ำมันจะเป็นสีขาวใส เราต้องทำการ
อืม
อืม
สกัดสีแดงที่มีอยู่ในเปลือกให้ออกมาเจือลงไปในน้ำองุ่นทำให้น้ำองุ่นมีสีแดง เราใช้เวลาหมักก็ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์
ครับ
จนกระทั่งยีสต์เปลี่ยนน้ำตาลในน้ำองุ่นเป็นแอลกอฮอล์ทั้งหมดนะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปบ่มซึ่งไวน์แดงเราใช้ระยะเวลาบ่มประมาณ สอง ปี ไวน์ขาวประมาณปี
โอ้โห
ภาชนะในการที่เราใช้บ่มจะมีถัง
ครับ
stainless steel นะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็ถังโอ๊กใบใหญ่ แต่ละอย่างจะให้คุณสมบัติข้อดีกับไวน์แตกต่างกันไป
ครับ
ครับ
เราจะเอาข้อดีของแต่ละตัวเนี่ยมาผสมปรุงแต่งกันให้ได้ไวน์ที่เราต้องการ
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้น winemaker หน้าที่ที่สำคัญตรงนี้ก็คือชิมและ ดูว่าองุ่นปีนั้นน่ะสภาพเป็นยังไง ควรจะบ่มในไหนในถังโอ๊กหรือเปล่าหรือสเตนเลสอะไรคือเราต้องเป็นคนตัดสินใจหมด พูดง่ายๆว่าเป็นงานศิลปะ
อ๋อ
Don't you remember we used to dance all night? You were like a little let bird singing in the morning light.
เอ่อสมมุติว่าผมและคุณผู้ชมอะครับซื้อไวน์มาสักหนึ่งลังเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วมันจะมีวิธีเก็บไวน์ยังไงให้น่ารับประทานนะครับ
วิธีเก็บคือต้องวางแนวนอนนะครับ
แนวนอนใช่ไหมครับ
การที่เราวางแนวนอนเพื่อที่จะให้จุกคอร์กเนี่ยมันชื้นอยู่ตลอดเวลาให้สัมผัสน้ำไวน์อยู่ตลอดเวลา
อืม
มันได้ขยายตัวอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ครับ
จะทำให้พอจุกคอร์กมันปิดแน่นอยู่ตลอดเวลา มันก็ไม่รั่วออกมานะฮะ
ครับ อืม
นี่คือวิธีเก็บรักษา คือถ้ารักที่จะดื่มไวน์ก็ต้องที่จะเข้าใจตัวมันด้วยฮะ ก็อย่างไวน์แดงเนี่ยแนะนำให้เก็บที่อุณหภูมิประมาณ
ครับ
สิบ หกถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะฮะ
ครับ
อืมครับ
ส่วนไวน์ขาวก็อยู่ราวๆ สิบเอ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียสนะฮะถ้าเก็บไวน์อยู่ที่
อืม
อุณหภูมิขนาดนี้ได้ไวน์ก็จะมีอายุ ยาวนานขึ้น
ขอขอบคุณพี่เอนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆกับเราในเรื่องการทำไวน์นะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับเบรกหน้าครับเราจะพาท่านผู้ชมไปชิมกันครับว่าเมนู อาหารที่ทำจากองุ่นนะครับมีอะไรกันบ้าง ผมว่าแบบทีเด็ดครับ ติดตามกันครับเบรกหน้าครับกับเชฟแบ็คแพ็คครับ